มาแล้วจ้ะแม่วันนี้นะคะ แก้วเก็บความเย็นนะคะลิชกี้ราคาเหลือแค่ สามร้อยสี่สิบเก้า บาทเท่านั้นเลย ใครเห็นราคานี้นะแม่รีบเก็บรีบกดได้เลยนะ เพราะว่าตะกร้า flash sale มีจำนวนจำกัดนะคะ หมดแล้วหมดเลยไม่มีเติมให้แล้วนะนะคะ พี่ๆค่ะวันนี้ราคาเหลือแค่ สามร้อยสี่สิบเก้า บาท วัสดุสแตนเลสอย่างดี สามศูนย์สี่ อย่างดีเลยค่ะแม่ ตัวนี้นะคะสามารถเก็บอุณหภูมิได้เลยทั้งอุณหภูมิร้อนแล้วก็อุณหภูมิเย็น วันนี้เปิด flash sale ให้เลยจ้ะพี่ๆจ๋าราคาเหลือแค่ สามร้อยสี่สิบเก้า บาทเท่านั้น ใครเห็นราคาถูกกว่านี้จะพี่ๆจ๋าพิมพ์มาอวดหน่อยว่าได้คูปองอะไรไปเก็บคูปองอะไรไปได้ราคาเท่าไหร่แม่ มาอวดมาขิงได้เลยนะคะ หรือใครเข้ามาแล้วอุ๊ยสามสี่เก้าอะไรเอ่ยทำไมไม่เห็นนะคะ พิมพ์มาสอบถามได้เลยพี่ๆจ๋าพิมพ์มาสอบถามได้เลยนะคะใครที่บอกว่าเออไม่เห็นเลยค่ะสามสี่เก้าคืออะไรยังไงนะคะคุณพี่พิมพ์มาบอกได้เลย วันนี้แก้วเก็บความเย็นลิชกี้นะคะสามสี่เก้าดื่มแล้วรวยทานแล้วเออปังนะคะตัวนี้เลยแม่ ราคาดีมากเหลือแค่สามร้อยสี่สิบเก้าบาทจำนวนจำกัดนะคะ มีคูปองจัดส่งฟรีไหมมีค่ะคุณพี่คุณพี่เก็บคูปองซ้ายมือบนได้เลยนะพี่พี่จิ้มคูปองซ้ายมือบนได้เลยลูกค้าใหม่น้องมีคูปองส่วนลดให้ด้วย พี่พี่สามารถเก็บคูปองแล้วก็รับสิทธิ์ใช้งานกันได้เลยนะคะใครสั่งซื้อแล้วพิมพ์เข้ามาได้เลยค่ะแม่วันนี้แก้วเก็บความเย็นนะคะเหลือแค่สามร้อยสี่สิบเก้าบาท ตัวนี้มีหลอดให้มีหูหิ้วให้แล้วก็มีสีให้เลือกน่ารักมากๆทุกสีก็คือแบบสามารถใช้ได้ทุกวันเลยแม่ วันไหนแบบเอออยากแต่งตัวสีฟ้าก็กดสีฟ้าไปนะคะน้องแนะนำเลยวันนี้ราคา flash sale จำนวนจำกัดนะคะ ตอนนี้ตะกร้าขึ้นฮอตไม่ไหวแล้วค่ะคุณพี่ สีน่ารักมากมีสีฟ้าสีดำสีพีชสีม่วงสีน้ำเงินนะคะพี่ๆมากดได้เลย ตัวนี้เก็บอุณหภูมิได้ทั้งอุณหภูมิเย็นแล้วก็อุณหภูมิร้อนเลยค่ะคุณพี่ค่ะไม่พอใต้แก้วเนี่ยมีกันลื่นให้ด้วย ถือไปไหนก็คือมีแต่คนมองนะคะน่ารักมาก แล้วความจุก็คือ หนึ่งพันสองร้อยมิลลิลิตร ไปเลยจ้านะคะ ตัวนี้อย่างดีเลยค่ะคุณพี่ขาผลิตจากวัสดุสแตนเลสสามศูนย์สี่เนาะเก็บอุณหภูมิได้ค่ะคุณพี่ขาเก็บอุณหภูมิร้อนได้ไหมได้ค่ะแม่พี่ๆสามารถกดไปได้เลยนะ จะใส่น้ำร้อนน้ำเย็นก็คือได้หมดเลย แล้วตัวเนี้ยเขาจะไม่มีไอน้ำเกาะที่แก้วเลยนะคะ สามารถใช้งานกันได้ยาวๆเลย ราคาเหลือเพียงแค่สามร้อยสี่สิบเก้าบาท ตอนนี้ตะกร้าขึ้นฮอตไม่ไหวแล้วค่ะคุณพี่ขาแอดมินบอกเหลือไม่ถึงสิบออเดอร์สุดท้าย ใครกำลังมองหาแก้วน่ารักน่ารักไปใช้ในออฟฟิศไปใช้ในสำนักงานหรือว่าจะพกไว้ติดรถนะคะ เวลาแบบเออไปเข้าคาเฟ่ต่างๆ ก็สามารถใช้แก้วนี้นะคะ เติมน้ำได้เลย ราคาเหลือแค่สามร้อยสี่สิบเก้าบาทจะส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางค่ะนี่คุณพี่บอกว่าสั่งซื้อแล้วค่ะขอบคุณค่ะแม่ รอรับสินค้าได้เลย ใครสั่งซื้อแล้วพิมพ์เข้ามาได้เลยค่ะนะคะพี่ๆค่ะเดี๋ยวน้องเตรียมแพ็คออเดอร์ให้เลย วันนี้พี่ๆกดกันมารัวๆเลยแม่โอ้โหตะกร้าขึ้นฮอตแล้วค่ะ แก้วเก็บความเย็นแก้วเก็บอุณหภูมินะคะ วันนี้ราคาเหลือเพียงแค่สามร้อยสี่สิบเก้าบาทจำนวนจำกัดนะคะคุณพี่ตอนนี้ตะกร้าขึ้นฮอตแล้วค่ะแอดมินบอกว่าเหลือไม่ถึงห้าออเดอร์สุดท้ายแล้วนะใครเพิ่มสินค้าลงในรถเข็นอยู่นะคะ รีบชำระเงินได้เลย เมื่องั้นไม่ทันเพื่อนนะคะคุณพี่ตัวนี้จุน้ำได้เยอะมากๆ หนึ่งพันสองร้อยมิลลิลิตร เลยน้องจ๋าบอกเลยถือแก้วนี้ไปนะคะ ไปทางไหนก็มีแต่คนมองคือเคยเดินแบบว่าเออถือแก้วเนี้ยเดินเข้าห้างไปแม่มีคนเดินเข้ามาถาม ซื้อมาจากไหนคะตัวนี้เลยค่ะคุณพี่ตะกร้านี้เลยรีบกดรีบเก็บได้เลยนะคะ ราคาเหลือแค่ส มร้อยสี่สิบเก้า บาทเท่านั้นจ้าจัดส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางด้วยคุณพี่บอกสั่งซื้อแล้วค่ะรอรับสินค้านะคะได้เลยค่ะแม่รอรับสินค้าได้เลยเดี๋ยวน้องเตรียมแพ็คออเดอร์ให้เลย มีให้เลือกหลากหลายสีเลยค่ะคุณพี่มาเก็บได้เลยแล้วเป็นสีพาสเทลพาสใจสาวๆหนุ่มๆก็คือสั่งซื้อไปได้เลยเหลือแค่สามร้อยสี่สิบเก้า บาทเท่านั้นเลยแม่ ตอนนี้ตะกร้าใกล้หมดแล้วนะคะสต็อกใกล้หมดแล้วนะใครยังไม่ชำระเงินคุณพี่รีบกดรีบเก็บได้เลยนะจ๊ะ